ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวจินจิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 422 ก็ขอ 20 คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านที่โดเนทสนับสนุนกันเข้ามาด้วยเนาะ และก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่สมัครสมาชิกโดยมีราคาเริ่มต้นเพียงเดือนละ 20-30 บาทเท่านั้น เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ซือวูหยานะครับได้พบกับปริศนา ความอ่อนล้าที่ตัวเขามีก็ได้จางหายไป ตัวเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอีกครั้ง มันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่คนหนุ่มสาวจะอดหลับอดนอนได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ พลังของซือวูหยายังคงถูกผนึกเอาไว้ ดังนั้นตัวเขาจึงต้องได้รับผลข้างเคียงจากการอดหลับอดนอน การอดหลับอดนอนทั้งคืนนะครับทำให้รอบตาของเขามีรอยคล้ำอย่างเห็นได้ชัด แต่เมื่อได้อ่านคำถามใหม่ตัวเขากลับรู้สึกถึงพลังที่มีเพิ่มมากขึ้น สือวูหยานะครับ ที่เริ่มแก้ปริศนา เขานั้นไม่รอช้าลงมือในทันที ตัวเขานั้นนะครับ ได้มุ่งมั่น ตัวเขามุ่งมั่นที่จะแก้มันและ จะไม่ยุ่งกับมันแน่ถ้าหากเป็นของผู้อื่น แต่ของสิ่งนี้นั้นได้มาจากผู้เป็นอาจารย์ สือวูหยารู้แบบนั้นก็มีแรงบันดาลใจเพิ่มเป็นทวีคูณเป็น10 10เท่า ชูหงกงนะครับไม่ รอช้านะครับ เขาตกตะลึงพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวเมื่อเห็นสีท่าทีนะครับ สีหน้าท่าทางของสือวูหยา นี่ศิษย์พี่ของตัวเองบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ตัวเขาได้แต่รำพึงอยู่ภายในใจ แย่แน่ศิษย์พี่เจ็ดกำลังหมกมุ่นอยู่กับการไขปริศนาแบบนี้ศิษย์พี่จะทำอะไรหลังจากที่จะตอบคำถามพวกนี้ได้ แล้วเขาจะตอบ ได้หรือเปล่า หลังจากนั้นไม่นานชูหงกงก็โบกมือนะครับ เพื่อพยายามเรียกร้องความสนใจกับสือวูหยาศิษย์พี่เจ็ดอย่างไรก็ตามนะครับสือวูหยาไม่ได้ตอบกลับมา ตัวเขาทำราวกับว่าไม่มีผู้อื่นนะครับ ตัวเขาเหมือนไม่เห็นชูหงกงอยู่ในสายตาชูหงกงถอนหายใจ ก่อนที่จะอุ้มท้องอันใหญ่ยักษ์ของตนนะครับ จากไป ตัวเขาได้เดินเอามือไขว้หลังก่อนที่จะออกจากถ้ำแห่งเงาสะท้อนไปชูหงกงรู้สึกดีมากนะครับ ที่มีโอกาสเดินจากไปเหมือนกับผู้เป็นอาจารย์ทันทีที่ออกจากถ้ำก็เห็นฟานสงและโจจี้เฟิงที่เดินเข้ามาหาตัวเขา สวัสดีครับท่านศิษย์คนที่แปดทั้งสองกล่าวทักทายอย่างพร้อมเพรียงกันชูหงกงเห็นแบบนั้นก็ได้กระแอมออกมาตัวเขาได้ถาม อย่างเคร่งขรึม <coughs> มีอะไรกัน เออไม่มีอะไรขอรับ พวกเราก็แค่มาที่นี่เพื่ออยากดูข้าได้ยินมาว่าท่านศิษย์คนที่เจ็ดได้พยายามหาคำตอบตลอดทั้งวันทั้งคืน พวกเราที่ได้ฟังเช่นนั้นก็เลยอยากมาเห็นกับตาตัวเองฟานสงพูดกลับ เฮ้พวกเจ้านี่มีเวลาว่างมากเสียจริงนะ พวกเรา ควรจะใช้เวลาไปกับการฝึกฝนตัวเองจะดีกว่า จูหงกงพูดเสร็จก็ได้โยนกระดาษที่ตัวเขาพกมาด้วยกับฟานสงและโจจี้เฟิงไป ขอบคุณมากครับ ท่านศิษย์คนที่แปด ไม่นานนักนะครับปริศนาแรกที่ ได้รับให้กับซือวูหยานั้นก็ได้ถูกมอบไปในก่อนหน้านี้นะครับและแล้วเมื่อถึงฟานสงกับโจจี้เฟิงมันก็ได้แพร่ไปทั้งทั่วจินถิงซานเมื่อปริศนานะครับจากคำถามง่ายๆ เป็นคำถามเชิงคณิตศาสตร์ของโลกทั่วไปที่ลู่โจจากมานะครับทำให้หุบเขาทองจินถิงซานนั้นบัดนี้ไร้ซึ่งความบันเทิงใดๆ บอกได้เลยว่านอกจากการฝึกฝนทุกๆคนแล้วบัดนี้ทุกคนนั้นต้องใช้เวลาไปกับการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารการเข้าห้องน้ำหรือแม้แต่การหลับพักผ่อนอันที่จริงทุกๆคนต่างก็ต้องการสิ่งที่ทำให้ตัวเองสนุกสนานแต่เมื่อทุกๆคนนะครับได้พบกับปริศนาที่ว่านี้ทุกคนก็ได้เริ่มศึกษามันอย่างจริงจัง อารมณ์เหมือนกับว่าได้รับคัมภีร์ไบเบิลกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้จินถิงซาน คือ ตกอยู่ในภวังค์กับ คำถามคณิตศาสตร์ง่ายๆที่ลู่โจของเราขีดเขียนขึ้นนะครับลู่โจกำลังทำสมาธิเคล็ดอักษรสวรรค์ให้ห้องของตนตัวเขานั้นนะครับไม่รู้เลยว่าโจทย์ปัญหาธรรมดาของเขานั้นจะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในจินถิงซานณเช้าวันใหม่นะครับมันเป็นวันที่ไร้ซึ่งแสงสว่างแต่ลู่โจกลับได้ยินการแจ้งเตือนถึง2ครั้งติดติงชี้แนะสือวูหยาได้รับรางวัลแต้มบุญ200แต้มติงชี้แนะสือวูหยาได้รับรางวัลแต้มบุญ200แต้มลู่โจประหลาดใจนะครับที่ได้รับการแจ้งเตือนถึง2ครั้ง2คราดูเหมือนว่าตัวเองนะครับจะต้องเตรียมคำถามอื่นเพื่อที่จะสอนศิษย์ไม่รักดีคนนี้อีกซะแล้ว ฉันจะต้องแสดงให้เห็นเองว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าและวิธีที่ลู่โจใช้เนี่ย และวิธีที่ลู่โจใช้ มันก็คือคณิตศาสตร์นะครับแหม่อย่างกาวนะครับผมชอบมากเลยกับวิธีที่ใช้สยบสือวูหยาเนี่ยณตอนนั้นเองเสียงของชูหงกงก็ดังมาจากภายนอกท่านอาจารย์เข้ามาได้หลังจากเข้ามานะครับชูหงกงไม่แสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อหน้าลู่โจตัวเขาผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเมื่อจูหงกงเข้ามาในห้องเห็นลู่โจกำลังนั่งสมาธิเขาก็ได้โค้งคำนับก่อนจะพูดออกมาท่านอาจารย์ศิษย์พี่จิตได้แก้ไขปริศนาอันแรกของท่านได้แล้วคำตอบของเขาเหมือนกับคำตอบของท่านไม่มีผิดสีหน้าของลู่โจไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อยนะครับคำถามพวกนั้นก็เหมือนกับการเรียกมันก็เหมือนกับอาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้นลู่โจรู้สึกประหลาดใจมากกว่าที่ทำไมตัวเขาถึงได้รับแต้มบุญจากคำถามง่ายๆแล้วคำถามที่สองล่ะลู่โจได้พูดขึ้น ข้าคิดว่าศิษย์พี่คงจะแก้มันได้อีกครั้งแน่ข้าแน่ใจว่ามันยากสำหรับเขาใครจะไปคิดกันเล่าว่าศิษย์พี่เจ็ดนั้นต้องเกาหัวอย่างหนักหลังจากที่ ได้รับคำถามนี้ชูหงกงตอบกลับไปเอาล่ะเอากระดาษบนโต๊ะไปให้เจ้านั่นซะขอรับท่านอาจารย์ชูหงกงนะครับก็ได้นำคำตอบของปริศนาพร้อมกับคำถามปริศนาที่3ไปยังถ้ำแห่งเงาสะท้อนศิษย์พี่เจ็ดนี่คือคำตอบของเมื่อวานและต่อด้วยปริศนาที่3สือวูหยาหยิบกระดาษออกมาจากตัวของชูหงกงในทันที ตัวเขาถอนหายใจก่อนที่จะเปรียบเทียบคำตอบของตัวเอง น่าสนใจ น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ นี่มัน ราวกับตัวเขานะครับ ได้บรรลุไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จากการเรียนรู้ในส่วนของคำโจทย์คณิตศาสตร์นะครับ สือวูหยานั้นจ้องมองไปที่แผ่นกระดาษและคำตอบ ชูหงกงมองไปที่โต๊ะหินนะครับ ที่อยู่ภายในถ้ำแห่งเงาสะท้อน ตัวเขาแปลกใจที่เห็นทั้งรูนะครับ ที่เห็นรูทั้งสองรู ศิษย์พี่เจ็ด ท่านเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ข้าควบคุมตัวเองไม่ได้นะ สือวูหยาพูดออกมานะครับ ดวงตาของเขายังคงจับจ้องไปที่กระดาษอย่างไม่ละสายตา เฮ้ ศิษย์พี่เจ็ด ข้าคิดว่าท่านนะควรที่จะหยุดพยายามแก้ปัญหาเหล่านี้นะ มันน่าเบื่อจะตายไป ไสหัวไปซะ เสียงของสือวูหยาดูเย็นชา เอ๋ ชูหงกงได้ยินแบบนั้นตกตะลึง เออ งั้นข้าขอตัวก่อน หลังจากชูหงกงจากไปนะครับ สือวูหยาก็สงบลงก่อนที่จะพึมพำกับตัวเอง 23 128 233 ข้าคำนวณมันเพียงแค่อันเดียวอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เคยเห็นวิธีแก้ปัญหาของท่านอาจารย์มาก่อนเลย ช่างเป็นอะไรที่ได้เปิดหูเปิดตาข้าจริงๆ คำตอบที่เขียนอยู่บนกระดาษไม่ได้มีเพียงคำตอบนะครับ มันยังมีตัวแปรและตัวแปรสมมุติและวิธีการคิดให้อีกด้วย สำหรับคนฉลาดอย่างสือวูหยานะครับ แรงบันดาลใจในการแก้ไขปัญหาของเขาก็เหมือนกับการได้ทานอาหารที่ดูเลิศรสนะครับ ตัวเขาจะไม่รู้สึกตกใจได้ไงกันเมื่อได้เห็นปริศนาที่อยู่ภายในกระดาษ สำหรับคำถามที่ 3 นะครับ สือวูหยาได้ตกตะลึงเป็นเวลานานกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา ในตอนนี้ตัวเขาเพิ่งจะรู้ว่าคำถาม 2 และคำถามแรกนั้นเป็นเพียงแค่อาหารจานเรียกน้ำย่อยเท่านั้น ในกระดาษแผ่นที่ 3 นะครับ มีรูปสามเหลี่ยม และมีรูปวงกลม และสัญลักษณ์ที่สือวูหยาไม่รู้จัก ตัวเขานั้นไม่เข้าใจอะไรสัญลักษณ์พวกนั้นเลย <coughs> ก็น่าจะเป็นสามเหลี่ยมวงกลมวงรีอื่นๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมอะไร คางหมูนู่นนี่นั่นอย่างที่เราเคยเรียนกันนะครับ มันมีเยอะแยะมากมาย เป็นเรื่องธรรมดาที่สือวูหยาจะเป็นแบบนั้น มันเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับวิชาเรขาคณิตขั้นสูงนั่นเอง เอาละครับ จากโจทย์คณิตศาสตร์ง่ายๆ บัดนี้พระเอกของเราก็ได้ใช้ไม้เด็ดนะครับ หนักข้อขึ้น นั่นก็คือวิชาเรขาคณิตขั้นสูง แม้แต่ลู่โจในอดีตยังปวดหัวนะครับ ตอนที่เขาได้เรียนและได้ตอบคำถามเหล่านี้ แน่นอนสำหรับสือวูหยาที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนนั้นจะต้องเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน มันเป็นความกลัวนะครับ ที่จะคอยครอบงำเหล่านักศึกษาทั้งหลายอย่างนับไม่ถ้วน ติง ชี้แนะสือวูหยาได้รับแต้มบุญ 200 แต้ม เมื่อได้ยินการแจ้งเตือนครั้งที่ 3 ของวันนะครับ ลู่โจพยักหน้าอย่างพึงพอใจ แม้แต่ฉันในตอนนี้เองยังกังวลเกี่ยวกับคำถามนั้น สือวูหยา แกน่ะไม่มีทางที่จะแก้มันได้แน่ พระเอกของเราบ่นพึมพำอยู่ในใจ แม่พระเอกของเราเนี่ยมันเขี้ยวเอาเรื่องจริงๆ เลยนะครับเพื่อนๆ คำถามที่ 3 นั้นเกี่ยวข้องกับเรขาคณิตชั้นสูง สำหรับโลกที่ขาดแนวคิดทางด้านคณิตศาสตร์ไปอย่างโลกนี้นะครับ มันเป็นโลกของการฝึกยุทธมันก็เหมือนกับคนธรรมดาที่มีโอกาสได้เรียนเคล็ดอักษรสวรรค์นั่นแหละ มันไม่ต่างกันเลย สือวูหยาไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนนะครับ เมื่อเวลามาผ่านไปนาน ตัวเขาจะต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้เพิ่มขึ้นแน่ ผ่านไปชั่วครู่หนึ่งนะครับ ลู่โจหลับตาก่อนทำสมาธิเข้าใจเคล็ดอักษรสวรรค์ต่อ ตัดภาพมาที่บ่ายวันนั้น คนอื่นๆในศาลาจินถิงซานต่างก็ยอมแพ้กับการหาคำตอบเกี่ยวกับปริศนาเหล่านี้ที่ลู่โจได้ถามสือวูหยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะแก้ปัญหามากสักเท่าใดแต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ยิ่งไปกว่านั้นทุกคนรู้สึกทรมานใจเปล่าๆในช่วงค่ำสือวูหยาจ้องมองไปที่ปริศนาที่อยู่บนโต๊ะด้วยสีหน้าที่ว่างเปล่าตัวเขาในตอนนี้นะครับรู้สึกราวกับตัวเองนั้นเป็นคนที่โง่เขลาอีกครั้งนี่เป็นปฏิกิริยาปกตินะครับเมื่อมีใครบางคนพบสถานการณ์ที่ยากลำบากความมั่นใจของคนคนนั้นจะถูกบั่นทอนลงอย่างไม่มีชิ้นดีและมันทำให้คนคนนั้นนะครับรู้สึกสงสัยในตัวเองสือวูหยาก็เป็นเช่นนั้นไม่ต่างจากคนอื่นๆเขาไม่รู้ว่าคนอื่นได้ยอมแพ้จะแก้ปริศนาอันนี้ไปเนิ่นนานมาแล้ววันที่3วันที่4และแล้วนะครับ5วันก็ได้ผ่านพ้นไปสือวูหยายังคงตั้งใจนะครับแก้ปริศนาอยู่ที่บนโต๊ะตัวเขานะครับยังคงศึกษามันมากยิ่งตัวเขาศึกษามันมากเท่าไหร่สือวูหยาก็พบว่าคำถามที่3มันซับซ้อนมากขึ้นเท่านั้นตอนนี้นะครับเขาไม่กินไม่นอนไม่กินไม่นอนไม่ดื่มนะครับแล้วก็ไม่ทำอะไรนะครับ5วัน5คืนติดต่อกันเพื่อแก้ไขนะครับโจทย์ปัญหาวิชาเรขาคณิตขั้นสูงในขณะนี้นะครับอย่าลืมถ้าหากเป็นผู้ฝึกยุทธธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากมายแต่เขาถูกปิดผนึกพลังวรยุทธ์เช่นนั้นแล้วเขาไม่ต่างอะไรจากคนทั่วไปนะครับแม่มันบ้าอย่างกับรีบวางถุงกาวลงก่อนนะครับพี่สือวูหยาพักบ้างนะครับถ้าไม่พักแบบนี้มีหวังได้น็อกกันแน่นอนการทำสมาธิของลู่โจนะครับทำให้เกิดความเข้าใจคิดอักษรสวรรค์เป็นไปได้อย่างราบรื่นก่อนหน้านี้ตัวเขาได้เติมเต็มพลังวิเศษของคิดอักษรสวรรค์เต็มแล้วตัวเขายังไม่รู้ว่าพลังคิดอักษรสวรรค์ที่สี่ที่เพิ่งได้รับมานั้นมีพลังความสามารถอะไรเนื่องจากตัวเขาได้ทำสมาธิกับเคล็ดวิชาส่วนใหม่ลู่โจในตอนนี้นะครับจึงมั่นใจมากว่าการใช้พลังวิเศษของชายมั่นใจว่าการขายของวิเศษที่ระบบมีนั้นจะต้องสูงเพิ่มมากขึ้นเช่นกันเหมือนกับทุกๆครั้งไปตามที่คาดเอาไว้นะครับเมื่อลู่โจเปิดเมนูระบบร้านค้าออกมาตัวเขาก็พบว่าการ์ดทั้งหมดนะครับย้ำว่าการ์ดทั้งหมดภายในระบบนั้นเพิ่มขึ้นถึง500แต้มจากเดิมนะครับสมมุติว่าการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตมีราคาอยู่ที่ 1,500 ก็บวกเพิ่มไป500จาก 1,500 ก็เป็น 2,000 นะครับแม่ไม่รู้ว่าจะได้คุ้มเสียหรือเปล่าพระเอกตอนนี้นะครับได้แต่รู้สึกขุ่นเคืองอยู่ในใจ ลู่โจได้เห็นแบบนั้นนะครับ ได้แต่กัดฟันและก็สาปแช่งอยู่ภายในใจ ท่านอาจารย์ศิษย์พี่เจ็ดต้องการจะพบท่าน อย่างไรก็ดีนะครับ สีหน้าของลู่โจยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อได้ยินคนเรียกขึ้นมาเสียก่อนท้ายที่สุดแล้วตัวเขาก็ไม่คิดว่าศิษย์คนนี้จะแก้โจทย์ปัญหาได้ทำไมกัน ศิษย์พี่อยากที่จะขอความเห็นจากท่านอาจารย์เกี่ยวกับปริศนาที่ได้รับขอรับ เหอเขายอมขอความคิดเห็นจากคนอื่นด้วยอย่างนั้นเหรอชวงกงนะครับ สามารถจับอารมณ์ของผู้เป็นอาจารย์ได้ในทันที ข้าจะส่งสิ่งที่ท่านพูดไปให้กับเขาเองขอรับ หลังจากจวงกงจากไปลู่โจก็ มองไปที่ด้านนอกหน้าต่างนะครับ ตัวเขามั่นใจว่าตัวเองจะต้องสามารถจัดการกับซือวูหยาผู้หยิ่งผยองได้แน่ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ลู่โจได้ใช้วิธีการเพิ่มเติมนะครับ ตัวเขาได้ยกความยากของคำถาม ที่ตัวเขานะครับไม่คาดหวังว่าซือวูหยาจะแก้โจทย์ปัญหาได้จริง ตัวเขาต้องการที่จะให้ซือวูหยาเข้าใจความหมายของเบื้องหลังความถามเหล่านี้ การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดยิ่งเข้าใจศาสตร์ของการคำนวณมากเท่าไหร่ ตัวเขาก็ยิ่งเข้าใจความลึกลับของโลกใบนี้มากเท่านั้น ภายในถ้ำแห่งเงาสะท้อนซือวูหยานะครับ กำลังทำตัวในแบบที่ลู่โจคาดหวังเอาไว้ ยิ่งตัวเขาแก้ปัญหาได้มากเท่าไหร่ ตัวเขาก็ยิ่งรู้ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นซับซ้อนกว่าที่ตัวเขา เดาตัวเขาคาดไว้มาก รูปลักษณ์ของซือวูหยาเปลี่ยนไปนะครับ ตัวเขาดูทนทุกข์ทรมานกับคำถามจนตอนนี้นะครับ ดูเหมือนไม่ต่างอะไรจากคนบ้านะครับ เขามีผมที่ยุ่งเหยิง ซือวูหยาคนที่หล่อเหลาและมักจะมาพร้อมกับ คราบของนักปราชญ์เสมอๆคนนั้นมีผมเผ้ารุ่งเหยิงรุงรัง <laughs> ซือวูหยาได้จดจ่อกับคำถามจนไม่มีอันจะทำอะไร ข้าจะไม่ทนเห็นท่านศิษย์คนที่เจ็ดเป็นแบบนี้ฟานสงเหลือบมอง ไปที่ซือวูหยาก่อนจะหันหลังกลับไปคำถามพวกนี้ต้องเป็นคำถามที่ทำให้คนบ้าแน่ท้ายที่สุดแล้ว มันจะทำให้มีแต่เสียสุขภาพเสียเปล่าๆเฮ้เจ้ายังไม่เข้าใจปริศนาด้วยซ้ำไป เมื่อฟานสงและโจจี้เฟิงจากถ้ำแห่งเงาสะท้อนนะครับ ในตอนนั้นผู้ฝึกยุทธหญิงหลายคนก็วิ่งเข้ามา ฟานสงเห็นแบบนั้นก็ขมวดคิ้วเกิดอะไรขึ้น องค์หญิงยงหนิงทรุดหนัก ในตอนนี้มีใครบางคนได้รายงานเรื่องนี้ต่อท่านปรมาจารย์แล้ว ข้ามาที่นี่เพื่อจะบอกข่าวนี้กับท่านศิษย์คนที่เจ็ดผู้ฝึกยุทธหญิงนะครับเร่งรีบสือวูหยาที่ได้ใช้เวลาจดจ่ออยู่กับการแก้ปริศนามาโดยตลอดระยะเวลาหลายวันหลายคืน ตัวเขานะครับ บัดนี้ปรากฏขึ้นที่ปากทางถ้ำปากทางเข้าถ้ำของเงาสะท้อน สือวูหยาขมวดคิ้ว ก่อนที่จะถามออกมาเกิดอะไรขึ้นกับยงหนิงกัน ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูในตอนหน้าว่ายงหนิงนั้นจะได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า หรือท้ายที่สุดแล้วนะครับ นางจะสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ หากไม่ใช่เรื่องของยงหนิงนะครับสือวูหยาของเราคงจะไม่มีวันไปสนใจเรื่องอื่นใดในเวลานี้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาสนใจก็คือ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ สี่เหลี่ยมจตุรัสรูปนั่นแหละครับ สามเหลี่ยมทำยังไงให้มุมมันในรูปสี่เหลี่ยมนี้มีเหลี่ยมทั้งหมดกี่มุม บาบาบานะครับ พระเอกของเราเนี่ยมันก็สรรหาวิธีเหลือเกินนะครับ ผมเองก็เหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ไอ้คณิตศาสตร์เวลาต้องคำนวณเนี่ยครับมันปวดหัวนะครับ นั่นแหละครับ ก็จบไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ใครชอบคณิตศาสตร์ก็คอมเมนต์ไว้ได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ขอแค่ 20 คอมเมนต์เท่านั้นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ และสนับสนุนเราเสมอๆจนเรามาถึงทุกวันนี้ได้ สวัสดีครับ